มาครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขออีกตากูว่าแล้วนะฮะ วันนี้มาอยู่ในค่ายของ PG นะครับ เกมใหม่นะครับ ชื่อภาษาไทยว่าทองอัญมณี นะฮะ กับทุน ที่วันนี้เอามาอย่าง มากมาย
Ooh, it's gonna be my lucky day.
300 บาท โอเคนะครับ จะมาลองเล่นทุน 300 บาทกันดู เรามาเบ็ด ที่ 1 บาทเลย 1 บาทซื้อเท่าไหร่ 75 บาทนะฮะ 75 เท่าของเดิมพันนะ โอเค ไม้ที่ 1 3 บาท 300 บาทเราจะไปกันได้แค่ไหน ไปดูกัน ไม้แรกไป
One more.
จะรอทำไมเนี่ยก็กดไปสิ
I got it.
มันก็ 3 ตัวเนาะ10 หมุนครับ ไป
Let's dig up some treasure.
พังพังไปแตกหมดแตกเปิดไป1ไม้แล้วนะเหลืออีก2ไม้ต้อง ทำคอมโบมันนะเกมใหม่ของค่าย PG สีเขียวไป มันต้องใช้คอมโบนะ2คอมโบถึงจะ ได้ตัวคูณนะ ว้าว สไตล์เดิมๆเลย PG เราต้อนรับอบอุ่น ไปดอกจิก ดอกจิกไม่ได้
Oh,
จิกกับก้อนหิน โอ้สีน้ำเงินเต็ม ไป มีไหมไม่ หมด
my precious.
ได้มา15 บาทอันที่คูณแล้วนะ สีแดงไม่ได้
Scatter.
ดอกจิกโพเหลืองโพเหลืองโพเหลืองเปิดไป ดอกจิก ไปเอาอีก
Ooh, scatter.
scatter นี่มาทำไมมาตัวเดียวเนี่ย
Oh, my precious.
ไปคูณ 9 17 บาทหมุนสุดท้าย ว้าว
The earth hides its treasures well,
ตามสไตล์ PG นะฮะ
but not from me.
ได้มา34 บาท ซื้อไป75 บาท มาที่2กันต่อเลย เจ้า บาทหนึ่งหรือว่า2 บาทดี2 บาท150ไม่นานหรอก ขอดู บาทเดียวกันเนาะ ไป75กดเลยนะปึ๊บ
One more. Woohoo! Here we go.
มันเคยได้4 ตัวบ้างไหมเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยนะไป
Woohoo! Let's find some more gems.
10 หมุน ว้าว มันก็ว้าวดีนะ หัวเหลืองไป เพชรน้ำเงิน2ที ขอบคุณ7
Lucky.
5 บาท ครับ เขียว ลุ้นแดงไหมแดงไม่มีม่วง ว้าว จ่ายค่อนข้างยากเลย8ตัว ไม่ได้
The earth hides its treasures well, but not for me.
รอบนี้เอาจนหมดเลยอ่ะ ถอนมา5 บาท นะข้างนอกได้ไหม40 ตังค์เอาไปขยับเบ็ดดีกว่า2 บาทซื้อ150ไม้3กดเลยนะทุบมา
I got it.
3ตัวเหมือนเดิม หมดแล้วนะ
Let's dig up some treasure.
มีอะไรสวยๆให้ดูไหมเนี่ย ชมพูอีกทีนึงไม่ได้ ไม่ได้ โหเหลือง อ้าวดอกจิกมาเปิดแล้ว2ที
My precious.
11 บาทค้างไว้คูณ11โห30กระบะขนทองนะ ไม่ได้3หมุนสุดท้าย
Scatter.
น้ำเงินไม่ได้2หมุน ไม่ได้ เอามันจบไป สีทองอีกทีนึง ไม่ได้โอ้ย
The earth hides its treasures,
คือ 150
but not for me.
เอาไป18 บาท ตรงไหนต่อเนี่ย ปั่น5 บาทครับผม จะมีจ่ายสักทีไหม หัวใจไม่ได้ ไม่ได้ ก็ต้องหมดแล้วครับก้อนหินเอาไป โอ้ทีเดียว เพชรฟ้า ไม่ได้2 บาท หมุนสุดท้ายโอเคเรียบร้อย หมด กับทุน300 บาทนะครับผม โอเค ถ้าใครดูแล้วชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปหน้าจะทำอะไรต่อไปเกมไหนทุนเท่าไหร่ ติดตามกันนะครับบ๊ายบายจ้า